สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผม Addy Audio Nice นะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้สัมผัสนี่คือแอมที่ผมรู้สึกว่าผมขนลุกมากๆนะครับและเชื่อว่าเสียงดีนั้นอ่ะเราต้องจ่ายแพงเสียเงินเยอะนะครับผมเล่นตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านแต่วันนี้ครับปี 2025 นั้นแอมคู่นี้ครับทำให้ผมอึ้งทึ่งเป็นอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์วิพลครับร้าน Audio Absolute นะครับที่ตั้งอยู่ The Walk ราชพฤกษ์แห่งนี้ครับได้นำแอมที่ผมถือว่านี่คือตัวมหาเทพซุสของวงการ Amplifier เพราะเขาคือแอมที่เป็น Class A ครับสังเกตนะครับ body นะครับ sink ต่างๆของเขาจะตัวใหญ่หม้อแปลงขนาดใหญ่ แล้วก็มีแยกภาคจ่ายไฟอิสระ ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์วิพลคัดสรรมาแบบเลิศที่สุดเลย ผมคิดว่าจะไม่มีแอมแบบนี้ซะแล้วนะครับ นี่คือแอม Class A ครับ ตัวนี้ครับ มีอยู่ 2 รุ่นครับ ตัวนี้ตัวรุ่นที่ 1 นะครับ ก็คือชื่อแบรนด์ Audio Absolute นะครับผมรุ่น Luxury 90 ครับ 90 ก็ย่อมาจากกำลังวัตต์ครับ 90 วัตต์ Class A ก็เทียบเท่าประมาณ 180 วัตต์ของ Class AB นะครับประมาณนั้น และอีกรุ่นหนึ่งครับคือรุ่น Audio Absolute Luxury 145 นะครับ 145 วัตต์ครับ บอกครับถ้าเห็นตัวนี้เนี่ย อ่ะผมคิดว่าซื้อถูกๆนี่130,000อ่ะ140,000 150,000 149,000อย่างเงี้ยผมก็ซื้อใจขาดดิ้นแล้วเพราะผมได้ฟังเสียงเดี๋ยวผมจะมีคลิปท้ายเสียงนี้ให้ฟังกันนะครับ โอ้โห ฟังแค่ตัวนี้ ราคาของเขานะครับ จะเป็นราคาเปิดตัวนะครับ จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปีนี้เท่านั้นเองนะครับ 59,000 บาท ปกตินั่นก็เกือบเกือบแสนแหละแต่ว่าวันนี้ 59,000 บาท และเป็น Class A เสียงที่ผมได้สัมผัสนะครับ แค่ตัวนี้นะครับ 90 วัตต์นะครับ โอ้โห มันหลุดตู้ ลำโพงที่เรียกว่าหินหิน ขับยากๆเนี่ยได้ตัวนี้ไปเนี่ยจบเลยและ Class A นี่ความต่อเนื่องพรั่งพรูมากๆ เสียงนี่ลอยเลยรายละเอียดลอยนะครับ เสียงร้องนี่ออกมาหวานกลางฉ่ำนะครับ จังหวะ dynamic พลังเนี่ย โอ้ แอมกำลังถึงและได้ Class A ในราคาเพียงแค่ 59,000 ตัวนี้เลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งครับ 145 วัตต์นี่โอ้โหก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่งเลย เสียงนี่แบบว่าโอ้ผมเอาเลยว่าลำโพงตั้งพื้นทั่วโลกตัวนี้ขับได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญหน้าตางานของเขาค่อนข้างพรีเมียมสวยมากๆนะครับ มีจอ VU นะครับ และโอ้โหเนี่ยเป็นชุบโครเมียมเงานะครับ ตัวนี้เป็นด้านนะครับ สวยมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองครับ กับ Luxury 90 และ Luxury 145 นะครับ ที่ Audio Absolute นะครับผมนะฮะหรือจะนะครับทักทายผมก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ได้เช่นเดียวกัน เพราะนี่คือแอมที่ผมขนลุกมากๆวันนี้ก็เลยเป็นคลิปพิเศษนะครับ คุกเข่าเลย ที่จะยกนิ้วให้กับเขาเลยนะครับ ว่าเสียงดีมากๆ หลุดตู้มากๆ เชื่อมั่นได้เลยนะครับ ว่านี่คือแอมที่จะมาทำลายกำแพงที่ลำโพงขับยากๆลำโพงทำไมเสียงยังไม่หลุดตู้ เจอตรงนี้เข้าไปนะครับ ผลักดันออกแบบเหมือนเอาอะไรไปอัดทะลุท่อให้ท่อมันโปร่งโล่งเสียงออกมาสบายๆ ออกมาเต็มแบบ dynamic ครบๆนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ามันสามารถสู้ตัวละครึ่งล้าน500,000นี่สบายๆนะครับสำหรับรุ่น 145 ตัวนี้ แล้วก็ใครที่มีหลอดแอมหลอดอยู่แล้ว อยากได้ feel solid state แบบพรั่งพรูหลุดตู้ แนะนำตัวนี้แน่นอน Audio Absolute Luxury ครับนะฮะมีหลอดแล้ว ใครกำลังหา Solid State เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ ลองมาฟังก่อนดีกว่า แต่ถ้าคุณฟังแล้วผมเชื่อเลยครับว่าคุณจะรู้สึกเหมือนผมครับขนลุกนะครับ และนี่คือแอมที่ปี 2025 ปีใหม่นี้ไม่อยากทุกคนพลาดเลยนะครับ กับราคาเปิดตัวที่อาจารย์วิพลได้เปิดในราคาพิเศษตัวนี้ก็แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ Class A ตัวบิ๊กเบิ้มแค่วางก็โอ้โหขนลุกตระหง่าน วางก็หล่อแล้วนะครับ นอกจากหน้าตาดีเสียงดีแล้วนะครับ โอ้โห วัสดุก็เกรด high-end ทั้งหมดเลยนะครับ ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ
I can't stop loving you. So I've made up my mind to live in memory of all lonesome times. I can't stop wanting you. It's useless to say. I just live my life in dreams of yesterday.
เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอย หวนคิดคิดแล้วยังเศร้า เหงา ใจคอย อกเรียมพลอย นิดหน่าย คิดถึงสายน้ำนอง คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็น ขวัญลงเล่น กับเรียม